สวัสดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE ครับผม โอ้ยเสียงเคลนนี่สุดจริงนะครับ โอ้ยได้เลย โอ้ยตั้งเสียงให้เลยครับ โอ้โหนะครับอ่ะโอเคสวัสดีกันด้วยเคิร์ฟมาเลยทีเดียวเชียวกันนะครับอ่ะโอเค JUMBOH GUITAR FIRE กันนะครับนะมีสินค้าเข้ามาใหม่แล้วก็ต้องรีวิว ให้ครบทุกตัวแบบนี้นะครับนะแล้วการรีวิวของเราเนี่ยเรียกว่าต้องใช้อุปกรณ์มืออาชีพนะครับนะรีวิวด้วยนะครับอย่างเช่นนี้เลย ท่อไม่ได้สารตัวนี้นะครับนะโอ้โหราคาขายก็อยู่ประมาณ 6 7 8 หมื่นประมาณนี้นะครับนะเราใช้กีตาร์อย่างดีเลยนะครับอย่างดีเลยแล้วก็สายแจ็คคุณภาพอย่างดีเลยนะครับนะเราเลือกมาใช้ไม่มีกุกกิกกอกแคกคอกแคกไม่มีนะครับสัญญาณออกเต็มนะครับไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็ตู้แอมเราใช้อย่างดีครับมาชงมาแชลหรือว่าจะเป็นใหญ่ๆพวกเมซ่าหรือคิงจอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็มี ให้เขาเรียกว่า set up ให้เลยนะครับนะอ่ะโอเคนะครับนะก็คลิปนี้เราจะมาให้ฟังเสียงนะครับให้ฟังเสียงเลยนะครับ นะใครที่ซื้อกับเราเนี่ยนะครับคุณก็จะได้เห็นการรีวิวนะครบทุกเสียงครบทุกฟังก์ชันนะครับต้องใช้งานได้ 100% อย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือต้อง 100% จริงๆนะครับเราถึงจะเอามารีวิวเราถึงจะปล่อยจากมือเราไปให้สู่ลูกค้านะครับถ้ามันไม่ 100% มันตังหงิดใจมันทำไม่ได้จริงๆมันทำใจไม่ได้จริงๆนะครับผมบอกได้เลยนะครับเพราะว่าการที่จะส่งของเสียให้ลูกค้าผมทำไม่ได้จริงๆนะครับนะต้องยกมือไหว้ขอโทษจริงๆนะที่ไม่สามารถขายในราคาที่ของเสียได้ <laughs> จริงๆอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะมันไม่ใช่แบบเฮ้ยผมจะอวยตัวเองหรือว่าจะพูดเอาตลกเอาฮามันเป็นเรื่องจริงนะคือผมนอนไม่หลับจริงๆถ้าลูกค้าได้ของสมมติอันเนี้ยกดไม่ติดสมมตินะผมส่งให้ลูกค้าผมทำไม่ได้จริงก็มันไม่สบายใจคือเงินนะมันได้อยู่แล้วนะครับของเหิงอะไรขายได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราต้องขายของดีให้กับลูกค้านี่ครับนี่คือร้านJUMBOH GUITAR FIREผมอยากให้คุณได้รู้เลยร้านจะพูดมากหน่อยนะครับแต่อร่อยแน่นอนไม่ต้องห่วงนะใครซื้อกับผมเนี่ยมันต้องอร่อยมันต้องแบบเฮ้ยมันต้องมีเหตุมีผลนะเอาจริงนะครับ เนี่ยเราตั้งเสียงให้แบบไม่ธรรมดานะเสียงนี่คือใช้ได้เลย แล้วเสียงคือลำโพงมันเป็นมาตรฐานไงเวลาผมเอาออกเวทีใหญ่หรือเอาไปเล่นตามงานต่างๆคือมันได้เลยนะครับ เห็นไหมครับอ่ะอย่างเมื่อเสียง rhythm ก็เหมือนกัน เนี่ยเห็นปะมันแบบว่ามันหนา เนี่ยนะครับเสียงโซโล่อันนี้เป็นเสียงโซโล่เพลงช้า นะคือฟังดูมันมีมิติเลยนะครับมีทั้ง delay reverb โอ้โหนะครับอ่ะโซโล่เพลงไวๆมีคอมเพรสเซอร์ โอ้โหนะครับคือเราตั้งให้แบบนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ยคือคุณได้เห็นการรีวิวเสียงแบบนี้เลยนะครับไม่มีของพังแน่นอนนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะที่เขาดังวงนาบ้ากันในกลุ่มเนี่ยนะครับนะได้ของพงของพังอะไรไปเนี่ยถ้าคุณซื้อกับร้านเราคุณจะไม่มีทางได้ของแบบนั้นเด็ดขาดนะครับ ถ้าได้สมมติถ้าได้สมมติเกิดการผิดพลาดสมมติ เขาเรียกว่าอะไรขนส่งนะครับทำปุ่มนี้ไม่ติดเลยผมรับคืนไม่ต้องห่วงครับนะซื้อกับร้านเราเนี่ยนะครับเงินเนี่ยเป็นเรื่องรองมิตรภาพเป็นเรื่องหนึ่งก่อน คือต้องเอากัลยาณมิตรที่ดีเอาเขาเรียกว่าเอาลูกค้าก่อนนะครับเนี่ยคือผมต้องรับผิดชอบนะครับนะผมคนที่เรียกว่า คือเรียกว่าค้าขายแบบโตแล้วนะครับโตแล้วจะมาพูดแบบเด็กๆไม่ได้นะครับคือต้องคำไหนต้องคำนั้นเลยรับผิดชอบคือรับผิดชอบเลยไม่ต้องห่วงนะครับ นะครับเราเอามิตรภาพของเรา ดีกว่านี่เห็นไหมครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลยให้ดูแบบชัดๆเลยจะได้แบบหายข้องใจกันนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับ เขาส่งกันมามั่งอะไรมั่งอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ส่งกันมาก่อนเลยบางคนเนี่ยนะฮะให้ดูเห็นปะเนี่ย นะรูปส่งของเห็นไหมเนี่ยครับเขาส่งกันมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับนะหลายๆคนนี่ก็ส่งของมา test ส่งของมา set up นะครับนะก็ประมาณนั้นเลยเนาะโอเคใครอยากได้ก็มาจัดไปได้เลยนะครับใช้งานได้ 100% แน่นอนออกจากร้านเรานะครับนะมันต้องมีรีวิวจากผมแน่นอนนะครับตัวไหนไม่รีวิวนอนไม่หลับจริงๆนะครับเนาะเพราะว่าเราต้องชัดเจนอะวันนี้นะครับเราขอเป็นหนึ่งในโลกโซเชียลนะที่โคตรชัดเจนเลยเหมือนคุณมารับของกับมือเราเลยนะผมบอกได้เลยนะการแพ็คของก็มีวิดีโอให้ดูมีรูปภาพให้ดูการส่งของก็มีรูปภาพให้ดูอีกโอ้โหมันจะชัดอะไรขนาดนั้นบางคนบอกว่าเฮ้ยแม่งชัดกว่าร้านใหญ่ๆอีกเอ้ย เอางั้นเลยเหรอ <laughs> นะครับจัดไป โอ้โห แจ๋งจริงๆชอบมากชอบสิ่งที่ โอ้ย จัดไปครับ